แม้วันนี้ผมเองเนี่ยได้ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะครับ ได้มาเจองานศิลปะแหมชนิดใหม่เนี่ยนะครับ ก็คือว่า งานเบบี้ท้าวเวสสุวรรณโนนะฮะโดยกลุ่มศิลปิน Handiwork นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในการออกแบบในการจัดสร้างของกลุ่ม Handiwork เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ เอาว่าตั้งแต่มีผลงานเนี่ยนะครับ พระพุทธนาคราชนะครับ หรือว่าท่านท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ยที่เป็นองค์ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ จากราคาพาไปจนถึงราคาณปัจจุบันเนี่ยบางทีกระโดดไปถึง สามถึงสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วก็ในงานนี้ได้ออกมางานน่ารักน่ารักนะครับ สูงประมาณ หก นิ้วเองเนี่ยแล้วก็เป็นงานที่ให้กับ คนที่ทุกประจำวันเกิดเลยนะครับ อย่างอาจารย์ชัยธรวันอาทิตย์สีแดงนะครับ วันจันทร์สีเหลือง วันอัง